ไม่เปิดละจ้าข้าวหรือเปล่า
ไม่อันนี้ซื้อในเซเว่นอ่ะพูดเซเว่นได้แล้ว
ทำไมหรอทำไมหรอเซเว่นเซเว่นเซเว่น
เซเว่นเซเว่น
คือตอนนี้เซเว่นเขามีทุกอย่างจริง ๆ ค่ะอยากจะบอกขนาดแว่นตากันน้ำเซเว่นยังมีเมื่อวานเสื้อลายดอกเซเว่นยังมีเลยใช่แต่นี้ซื้อในตลาด ถูกกว่า
ถูกกว่า
คนเพิ่งได้ในตลาดเมื่อวาน
คุณปูเป้คะซื้อเสื้อที่เซเว่นหรือเปล่าคะเนี่ย
ซื้อเสื้อที่พี่ลีนา คอนเซ็ปต์ก็คือหายืมจากเพื่อนค่ะ
ทีหลังฝากพี่ลีนารีดมาด้วยนะแล้วก็จ่ายค่ารีดให้พี่ลีนาด้วย
นี่ก็คือถือว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเหมือนกัน เพราะว่าของตัวเองรีดแต่ของเพื่อนไม่รีด
กันสิพี่ลีนาก็คือแบบ คือตอนนี้พี่เอเอามาให้ก็คือกำใหม่แล้วเอาเป้เสื้อ
ไม่ตอนแรกอาจจะเรียบมาแต่ว่าพออยู่กับพี่เออา ก็ยับมา
เขาแบบหวังดีประสงค์ร้ายไปหน่อยอย่างงี้ใช่ไหม
กันซีนกันซีน อ่ะคุณ
ปืนฉีดน้ำอยู่นี่ค่ะ
ประธานโทษนะคะ
ก็คือตอนแรกแก้วเห็นหยิบออกมาจากถุงแก้วเป็นคนหยิบออกมาคนแรกอันนี้เนยโอ้โหได้กินแล้ว เนยพกปืนฉีดน้ำมาด้วยเหรอพี่ขอเล่นหน่อยดิแล้วแก้วก็เลยถ่ายลง IG Story ไปเมื่อกี้มีใครได้ดูคะก็เป็นแบบฉีดเล่นอ่ะเหมือนปั๊มปั๊มฉีดฉีด สักพักวางปืนลงไป ใครเอาน้ำส้มสายชู ทำไมมีกลิ่นน้ำส้มสายชูอยู่แถวนี้วะ
จริงฮะ
เนยเนยปืนเนี่ยน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋อปีที่แล้วพี่ ยังไม่เคยล้างเลย
ไม่แล้วประเด็นแล้วเนี่ยก็เดินถือมานั่งเล่น
ขนาดถือยังได้กลิ่นนะ
แล้วตอนเนี้ยกลิ่นอยู่ในมือดิฉันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออขอดิชู ใช่
ก็คือน้ำมันซึมออกมานะคะ
ไม่ได้มีการเช็คสภาพก่อนนำของออกมาจากโอ้โห
ใช่
ไม่ใช้นโยบายประหยัดน้ำหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็แบบฉีดเก็บไว้ปีที่แล้วฉีดปีนี้ประหยัดน้ำประหยัดไฟ
เจ็บข้ามปี
เลิกไลฟ์ด้วยดีไหมคะ
กระสือสยาม
มา
คือเนี่ยไม่ได้ไปดูใช่ไหมเป้ไปดูว่าเป้เราสองคนไม่ได้ไป อยากจะถามว่าคนที่ได้ไปดูอ่ะ
ที่เรายกวงกันไปนั่งอยู่ข้างเวที
ที่ยกวงไปตั้งวงด้วยนะ
ไปฮะ
ไปทำท่านี้
ยิงมากี่มุกกี่มุกก็แปว
วันนี้คุณนอนไม่เต็ม
วันนี้คุณนอน
เป็นไปได้อะตอนนี้กำลังเบลอร์ก็ไปยกวงก็ตั้งวงไงแบบเราตั้งวงกันไป
ตั้งวงเงี้ยเหรอหรือตั้งวงงี้
ตั้งไอ้ตั้ง
เอ้ยอันนั้นคนละเอ้ยเอ้ย
ไม่
เดี๋ยว ไลฟ์นี้อายุเท่าไหร่ โอเค18บวก8ขึ้นพี่นะ18ขึ้นอยู่แล้ว พี่นะรู้จักนี้ไหมคะ
อันนี้อะไร
ท่าเต้นค่ะ
ท่าเต้นไม่ท่าเต้นจาบาจาไง
จ้า
แล้วเวลารู้จักดีไหม
พี่นะหลังไมค์พี่นะหลังไมค์นะคะ หลังไมค์เดี๋ยวบอกเลยนะ บอกตรงนี้ไม่ได้
แต่ลีนาถนัดเลยบอกเลยเรื่องนี้ลีนาถนัด
พี่นะชอบชวนไปที่บ้าน
ไม่เคยปฏิเสธ
พี่นายชอบชวนไปที่บ้าน
ลีนาลีนามา มองค่ะ ทุกครั้ง ลีนาลีนานี่ไหมนี่ไหม แก้ว
ไม่พี่นะอย่างเงี้ย
อ่ะพอละ
สมัยที่เขายังให้อยู่หลังกระบะ
เออหลังกระบะหลังกระบะใช่ใช่
แล้วตอนนั้นนี่ยืนเว้ยยืนบนหลังกระบะแล้วตอนแรกอ่ะมันจอดอยู่แล้วเขาก็เหมือนออกตัวอย่างเงี้ยอันนี้ก็
ไงหลัง
ไงหลัง
ลงไปเลยจ้ะ ตกอ้าวอยู่ตรงถนน
จากกระบะเลยเหรอ
ก็คือยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วมีชีวิตรอดมาได้ไง
เอ็งลงท่าไหนวะเป้
หนูก็งงเว้ยคือแบบยืนแล้วภาพตัดอะรู้ตัวอีกทีก็คือยืนบนถนนแล้วอะ
ยืนเหรอ
ใช่คือหนูยืนบนถนนแล้วก็
นี่หลังกระบะหรือเบลไทยแลนด์ทำไมมันสามารถกลับมายืนได้
ตีลังกา
แล้วหนูก็ต้องวิ่งตามรถอะแล้วรถก็ไม่รู้
วิ่งตามรถคันหนึ่ง
เป็นไปได้ไงอ่ะ
แล้วรถก็ไม่รู้ว่าหนูลงมาแล้ว
เดี๋ยวรถกระบะข้างหลังมันปิดหรือมันเปิดอย่างนี้อยู่
มันปิด
มันปิดอยู่ด้วย
ปิดอยู่แล้วนี่ยืนอยู่แล้วก็
แต่คุณไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรใช่ไหม
ไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่
สมองไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ทำไมมันยืนได้อะ
อย่างโหด
เหมือนเท้าเป็นแผลนิดหน่อยแต่ว่าก็วิ่งตามรถคันหนึ่ง
แต่ดีแล้วที่ปูเป้ปลอดภัย
เออ
ไม่งั้นคงไม่มีปูเป้ทุกวันนี้
เอ๊ะหรือว่าบางทีหัวสมองอาจจะกระทบกระเทือนแล้วเป็นแบบนี้
เลยเป็นแบบนี้ทุกวัน
เออ
แต่ว่า
ไม่เล่นดีกว่าไม่เล่นตัวเองดีกว่า
แต่ว่าสมัยที่อยู่หลังกระบะน้ำมันต้องใส่โอ่งหรือใส่ถังใช่ไหมแล้วมันต้องใส่น้ำแข็งแบบ
ใช่ ใช่ใช่
เอ้ยเกลียดมาก
แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็สาดที่มันจะเย็นแบบว้าวแล้วมันต้องใส่แป้งเย็นด้วย
ต้องใส่แป้งเย็นด้วย
ดูอยู่วงการนี้มากเลยอะตะวัน
พี่มันสนุกมากตอนนั้นเวลากลับต่างจังหวัด
ต้องใส่แป้งเย็นด้วย
ใส่แป้งเย็นด้วยแถวนี่เนี่ยตอนนั้นไปเล่นที่พิษโลกอ่ะใส่แป้งเย็น
จริงเหรอ
ใส่แป้งเย็นสาดกันด้วยมีจำได้มีตอนนึงคือเหมือนตอนนั้นเรายังเด็กอยู่ใช่ไหมแล้วเหมือนเป็นน้าชายเราใช่ไหมคือเป็นน้องสุดท้องของแม่อะไรเงี้ยคือไปเล่นด้วยกันเขาจะเป็นแบบวัยรุ่นหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็ถือว่าหน้าตาดีในย่านนั้นจัดจ้าน
เธอหรือนะ
น้าหนูจัดจ้านในย่านนั้น
พี่นี่พี่หมายถึงพี่ไปแล้วนะ
พี่ตอนนั้นอยู่วัน7-8 ขวบอะไรเงี้ยเราไปนั่งเล่นเรากระบะแล้วเวลารถมันติดใช่ไหมคะกระเทยคุณแบบกระเทยอะไรเงี้ยเขาจะวิ่งกับแห่กันเข้ามาแล้วก็แบบมาปะแป้งน้าหนูอะแล้วจำได้ว่าหนูอะร้องไห้แล้วหนูก็เอาปืนฉีดน้ำมาตีแขน พวกนั้นว่าอย่ามาทำน้าหนูเลยอย่ามาทำน้าหนูอย่างเงี้ย
ฮอตในหมู่
เออเขาฮอตเขาฮอตอะไรเงี้ย
จัดจ้านในย่าน
ก็มีทั้งผู้หญิงมีทั้งพี่ๆสาวประเภทสองคือวิ่งกันแบบแห่กันลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ร้องไห้แล้วก็ไปตี
ร้องไห้ด้วย
ร้องไห้ว่าคิดว่าเขาจะมาทำอะไรแบบจะมาลาดน้ำลงจากรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตีตีตีเขา แต่ว่าชอบมากสนุกมากเวลา ทุกสงกรานต์จะชอบกลับไปพิษโลกก็ไปเล่นน้ำ
พิษโลกคอนถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พิษโลกพิษโลกคอนถม
คอนถม
แต่เกลียดมากพวกน้ำเย็นอ่ะ ตอนจำได้ตอนเด็กใช่ปะคือเราก็เล่นปกตินะสักพักน้ำเย็นตัดมา
มันจะสนุก
คือโคตรเกลียด
มันจะ
นะ
อะเกลียดมากเลยอะเกลียดมากแล้วก็เลยสาดกลับไปสู้กลับ
สะดุ้ง นี่ลีนะ เซนเวิลด์เซนเวิลด์ปีที่แล้ว
ใช่
เซนเวิลด์ปีที่แล้ว
ใช่เซนมาปี
เอาพี่นะไปเล่นมาเหรอคะปีแล้ว
มีใช่ค่ะปีที่แล้วนี่นะแรงสองครั้งครั้งแรกแล้วก็มี
อ่า
อ่าตรงกลางค่ะ
บับเบิ้ลด้วย
อ๋ออ๋อใช่มีฟองใช่ใช่
ใช่แล้วก็เต้นี่นะครั้งแรกใช่ไหมแล้วก็อยากถ่ายรูปด้วยเต้หน้าสวยสวยแล้วก็เสือสวยสวยแล้วก็เย้
อืม อ่ะยะ
เต้ทำโพสด้วยเต้บางคนคิดว่าอ่ะคนนี้อยากเล่นสงกรานต์ใช่ไหมคะเออนี่นะเต้เล่นถ่ายรูปอยู่
อืม เออ
อ่ะ
เต้นำยุเลยไม่สวยถ่ายรูปไม่สวยแล้วก็ตอนแรกคิดว่า
อ๋อ
ไม่รู้ว่าสงกรานต์แรงน้ำกัน
อืม
อืม
ขนาดไหน
อืมอืมอืม
อืม
ก็คิดว่าเล่นเบา
เบาๆ
เล่นเบาๆปิ้ว
ๆแล้วก็ปิ้ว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 ก็เลยอ้าวน่าจะสนุกนะแล้วก็ปิ้ว
ไม่พี่ลีนะ
โห
ปิ้วน่ารักดี <laughs> เลยยังใช่
มันแบบ
แล้วก็บางคนกินน้ำด้วยแล้วก็ว้าว
ไม่ทางอ่ะบ้านเรา
อ้าว
เอ๊ะอันนี้ก็มีเหรอ
ฉันขำเสียงเอ๊ะ
ไม่มีเจนนานแล้วแล้วก็ไม่สวยค่ะ
แล้ว makeup ยังอยู่ไหม
ไม่เลย
makeup อ่ะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่อยู่
ไม่ได้แล้ว
ไม่ใส่
ไม่ได้แล้ว
ใช่
จำได้ใครเคยเล่นทะเลโฟม
ไม่เคย
ไม่เคยเล่น
ไม่เคย
ทะเลโฟม ไม่เคยใช่ปะ
ที่ไม่เคย
เออ
แต่เนี้ยเคยจมทะเลโฟมเพราะว่าเครื่องมันอยู่ตรงนี้
เอ้ย จมเลยเหรอ
จมมันคือมันเทมาไงแล้วคือมัน
มันคือมัน
อ๋อ
ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอเราก็แบบนั่งนั่งไม่รู้จะทำอะไรคือจะออกหาทางออกไม่เจอมันก็เทลงมาปุ๊บจมมิดหายใจไม่ออก
อุ้ยมันน่ากลัว
จริง ก็เลยก็ต้องระวังทะเลโฟมด้วยค่ะมิดเลยนะน้ำมันหายใจไม่ออกอ่ะเออก็ต้องแบบแหวกออกมา
เออ
เอ๊ะ
แต่เวลาใครจะไปเล่นที่ไหน
ใช่สนุกสนุก
เอ้ย
จริงมันก็ต้องระมัดระวังด้วย
ใช่ใช่
ก็เคยไปอยู่พอโตแล้วอะไรเงี้ยก็มาในแบบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่คนมันจะเยอะมาก
ใช่ เออแล้วก็ระวังระวังแบบ
แล้วก็เบียดมากใช่
พี่นี่นะต้องระวังนะว่าแบบคนแบบแต่เนื้อต้องตัว
อ่า
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วมีใครเล่นไหมพี่แก้วอ่ะ
ห้ามห้ามห้าม
พี่ไม่เล่นสงกรานต์อ่ะไม่ชอบ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอตั้งแต่เด็ก
ตอนเด็กอ่ะแบบประมาณ5-6 ขวบเล่นกับน้องสองคนอ่ะแบบ
อืม
ผัดสองคนเธอคิดภาพดิ
เออ น่ารักดีเออ
เงี้ยผัดกันเงี้ยสองคนแล้วก็ทำเป็นหลบน้ำทั้งที่มันก็
มีอยู่สอง
เปียกทั้งตัวแล้วแหละแต่ว่าทำเป็นหลบน้ำหลบทำไมไม่รู้เหมือนกันเล่นกัน
เออเออเออ
โอ
สองคนแล้วพอสักประมาณป.4
้
ค่ะจำได้ว่าไปซื้อของหน้าปากซอยบ้านค่ะแล้วก็มีผู้ชายแบบ เธอ ขอปะแป้งหน่อยเด็กอย่างเงี้ยแล้ว
เออเอาสิเธอปะแป้งหน่อยเด้
แล้วแก้วก็กำลังจะบอกว่าอย่า
เออ
ไม่ชอบให้ใครมาแตะหน้าใช่ไหมอย่า
เออ
แบบหน้าขาวแบบอย่างเงี้ยเต็มเลยแล้วมันเข้าปากอะแล้วหลังจากวันนั้นคือเวลาสงกรานต์ก็ไม่ออกจากบ้านนะ
เออ
อ๋อ
ก็คืออยู่แต่ในบ้านเพราะไม่ชอบเลอะเทอะ
อืมอืม
ใช่
แต่มีแต่ประสบการณ์เลวร้ายทั้งนั้นเลยสงกรานต์
ในกับสงกรานต์ใช่ไหมคะก็
แล้วคุณนุ้ยล่ะ
เลยอะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ดีเท่าไหร่คือตอนแรกเด็กๆอะชอบเล่นน้ำแต่ว่าถ้าเล่นอะพ่อไม่ค่อยชอบให้ออกไปเล่นแบบ
ข้าง
อืม
กับเพื่อน
นอก
อืมอืม
แล้วก็เลยต้องแบบขึ้นรถกระบะพ่อแล้วก็เล่นชวนเด็กแถวบ้านแล้วไปเล่นด้วยกันใช่ไหมคะแต่พอโตรู้สึกว่าอยากเล่นกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยลองขอเพื่อนไปตอนนั้นไปเล่นในซอยแถวโรงเรียน แล้วคือโดนลากอะโดนดึงอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่า เป็นความทรงจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับอันสงกรานต์ก็เลยไม่อยากเล่นใช่เพราะรู้สึกว่ามันดูรุนแรงอ่ะมันดึงกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันไม่เล่นแล้วอืม อืม อืมอืม
ทีนี้พอแบบจะเล่นก็ต้องไปกับพ่อหรือมาถ้าแม่เคยไปกับแม่รอบหนึ่งที่
อืม
อะไรนะที่มันเป็นถิ่นเล่นน้ำอ่ะที่เขาจะเดินกันอ่ะ
ที่ไหนแถว
ที่ไหนกัน
ที่ไหนสักที่อ่ะที่เดินเออพวกแถวนั้นอ่ะ
ที่ไหนสีลมอะไรวะ
ชวนใคร
แต่ว่าคือคนแน่นมากแล้วคือแทบไม่ได้เล่นเลยคือเดินแบบ
เห็นเหมือนปีที่แล้วเขามีไปสยามอะไรกันไข่มุกเลยอ่ะ
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
ฉันก็คิดว่าแบบเออน่าไปเหมือนกันนะไปเดินเล่นอย่างนั้น
แต่หนูว่ามันแน่นมากพอแน่น
เออใช่
เอ้ยเออแต่พอคน
แล้วมันแทบจะไม่
ใช่
เยอะ
สาดเลยคือเดินอย่างเดียวอย่างเงี้ย
แต่ว่า
เดินให้เปียกเงี้ยก็เปียก่ที่บ้านก็ได้นะ
ใช อืม <laughs> สาดเอง
เหงา
สาดตัวเองเหงา
เหงา
ต้องเล่นคนเดียว
เข้าห้องน้ำมาแล้วเปิดฝักบัว
แต่ถ้าเล่นตอนตรงสยามจะได้เล่นมากกว่า
เล่น MV เลยเปิดฝักบัวแล้ว
เปิดฝักบัวแล้วก็
เหงา ต้องทำเป็นหลบน้ำนะพี่แก้ว
หลบหลบให้เหมือนอยู่ในห้องหลบหลบ
หนูเคยลองเล่นอ่ะหนูเคยเห็นใน MV ใช่ป่ะพี่แก้วที่เขาแบบทำหน้าเศร้าๆแล้วเปิดฝักบัวแล้วก็ให้ไหลใช่ป่ะ
อย่าบอกนะเคยทำที่บ้าน
เคยลอง หนูอยากรู้ว่าเฮ้ยเขาทำอย่างนั้นแล้วเขาจะหายใจยังไงวะเวลาหนูก็เลยลอง
เคยแล้วเว้ย ไม่คนเรามันต้องมี inner monologue ในหัว
เธอฉันเคยตอนฉันแบบฟังเพลงแบบต้องเปิดเพลงแบบเศร้าๆอ่ะแล้วฉัน
ต้องเปิดเพลง
บิวบิว
ก็เดินเข้าไปในฝักบัว
เดี๋ยวเลย
พอเห็นใน MV นั่นแหละตอนนั้นนะคือ
นี่เคยแล้วแบบหายใจไม่ออกเดินไปแล้วมัน แบบโอ้เขาทำได้ไงวะเนี่ย
พี่นีนาเคยไหมคะ ไม่เคยใช่ไหมอย่าทำแบบพวกหนูเลยค่ะ
มีน้ำไม่ wannabe เลยโถ
อ่ะคุณโตเมื่อกี้จะพูดอะไรนะ
จะพูดอะไรอ่ะ
อ้าว
ค่ะจะพูดอะไรอ่ะ
เรา
เอาเมื่อกี้คุณจะพูด
อ๋อไม่อ๋อไม่จะพูดว่าพูดอะไรนะ มันพูดชื่อสถานที่ได้ใช่ไหม
เช่น ไปหยามมาไปหยาม
ได้มันพูดไม่ได้แค่
ไปหยามไป
ได้
ห้างซึ่งพูดไปแล้วแหละเมื่อกี้
หยาม ไม่ก็คิดว่าพูดถึงกระสือสยามไง
เออ
ไปหยาม
ไม่จะแค่บอกว่าไปเล่นที่ตอนนั้นที่ใครพูดเนยพูดว่าที่ไปตรงสีลมกับตรง สยามมัน
อืมอืม
ว่าไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็
อืม
อ่า
เคยไปเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า
สีลมเหรอ
ใช่
วิสีลมก็เคย
แต่ว่าไม่ได้เล่นจริงๆได้แค่เดิน
ใช่มัน
เดินเดินเดินแล้วก็กลับ
โอ้มันคนมันเยอะมาก
ได้แค่เดินไปแล้วก็ไม่ไหวแล้วเดินไปประมาณไม่ถึง5 นาทีก็แบบ no ไม่เอาแล้วก็
จริง
คือพี่สงสัยว่ามันจะฉีดใครหรือว่าเราต้องมีเป้าหมาย
กลับ
ไม่คือมันเขาเรียกว่ามันแต่มันจะมีบูธอะมันจะมีบูธแล้วก็
พี่หนูไม่รู้หนูมองไม่เห็นใคร
คือเราเดินแล้วมันเบียดกันเงี้ยแล้วไงฉีดใครอะ
มีน้ำพ่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่
อยากรู้ถึงความสนุกอะว่ามันแบบมันสนุกยัง
เออเออ
จากที่ไปข้าวไข่เจียวอร่อยสุด
ไง
อุ้ยจริง ข้าวไข่เจียวอร่อยสุด
ข้าวไข่เจียว
หรือว่ามันก็ต้องไปแบบไกลๆถ้าเกิดมันอยู่ใต้ รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยพี่มันจะเบียดมากหนูอ่ะก็ไม่รู้ไงพี่หนูก็เลยไม่รู้มันคือยังไงหนูก็
อืม เออไกลๆมันจะโอเคขึ้น
ไม่ไหวแล้วก็กลับเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็กลับเร็วมันรู้สึกเหมือนโตขึ้นแล้วมันไม่หนุกแล้วเหมือนตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ชาวต่างชาติจะชอบมาก
เออใช่ใช่ไม่ แต่ว่าตอนเด็กๆเคยนะใครเคยบ้างที่เล่นหน้าบ้านแล้วก็สาดใครไม่รู้ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์
เคย
เคย
ผ่านหน้าบ้าน
แบบ
สั่นรถสั่นรถ
ปั่นจักรยานผ่านก็
เออ เขาบอกว่าหนูอย่าสาดอย่าสาดปู ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่แต่เหตุการณ์ที่เห็นหน้าบ้านก็คือมันจะมีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไม่เล่นค่ะไม่เล่นโค้งอย่างเงี้ย เยอะมาก
จริงแต่เนี้ยรู้สึกแย่กับเขาแทนอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกแย่เอ้ยไม่ควรทำนะคะ
แย่รู้สึกแย่กับเขาเลย
ใช่
เรา
ใช่
ใช่
ต้องแบบ
จริงๆก็คือไม่ควรทำ
นี่เราต้องขึ้นป้ายข้างล่างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
เคยไปโมโหอ่ะ นี่เคยไปแบบมองแรงใส่คนหนึ่งด้วยแบบรู้สึกสงสารเหมือนกับว่าคือเดินมาอยู่ตอนนั้นกลับต่างจังหวัดกับแม่แล้วคือจะเดินไปหาแม่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วมันต่างจังหวัด
อ่า
อะไรติ๊ดๆแล้วต่างจังหวัดมันก็คือแบบว่าก็มีเด็กเล่นหน้าบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเดินไปคือเราอะพยายามยกโทรศัพท์มาเห็นว่าจะคุยโทรศัพท์นะ
อืม
เด็กสาดมาปุ๊บ คือมองแบบ คือแบบโกรธมากตอนนั้นโกรธมากแล้วแบบมองแรงใส่เขาใช่
เอ้ยเข้าใจเข้าใจเหมือนแบบเดินเดินอยู่อ๋อไม่เล่นน้ำนะคะคือตัวก็เปียกคือสวยมากอะ
ใช่แล้ว
เข้าใจปะเราหลังจากนั้น ฉีดเต็มหลังเว้ยเราก็หันไป คือโกรธมากไม่เล่นค่ะอะไรอะ
<laughs>
ไปปะไปปะ
เหมือนตอนนั้นเลยที่มีแฟนคลับตามเราอ่ะ
อ่ะเราต่อ
อันนี้เล่าได้ปะ
ได้ได้ได้
ตอนนั้นคือเหมือนไปกินข้าวกับออนค่ะแล้วแบบก็มีแบบแฟนคลับกลุ่มหนึ่งคือตามแบบเยอะมากตามเข้าห้องน้ำ
ตามตลอดตาม
ตามอยู่นั่นเลยค่ะแล้วแบบหนูก็จะแยกกลับกับออนออนเนี่ยพี่กลับแล้วนะพี่กลับดีๆแล้วออนก็หันไปหาแฟนคลับกลุ่มนั้นอะพี่กลับดีๆเดี๋ยวโดนตามอีก ว้าว โอ้ย
ว้าว
แบบเหมือนแค่คุยกับแก้วแต่ว่าหันไปหากลุ่มนั้นเลยแล้วเดี๋ยวโดนตามอีก
ไม่คือ ไม่รู้แต่ตอนนั้น inner อะไรไม่รู้ก็เหมือน
inner แรง
หันไปแต่แฟนคลับก็ไม่รู้หรอกว่าหนูพูดใส่อ่ะเพราะแบบเขาก็หายไปไหนไม่รู้แต่หนูก็ มันอยู่ตรงนั้นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็น inner นั้นแหละ
อ่า
อ่ะโอเคค่ะ
จะโดนตามอีกอ่ะ
อ่า
พอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าไปตามใครนะคะ เดี๋ยวจะระวังไปอย่าตามอีกอย่างเงี้ยนะคะระวังนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าสาดนะคะ อย่าสาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะทุกคนใจเย็นเล่นเล่นสงกรานต์กันปีนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวสาดอีก
สองคนให้ชนะ
อ้าวแมตช์ที่หนึ่งเป้ง
เริ่มได้แบบเนี้ย
เอ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้ไปไกลมาก
ลมหมด
เอาเหอะลีนะเป่า ไม่ไป
หนูว่าเกมนี้ไม่น่า
จะไปถึงไหนไหมเนี่ย
โทษนะ
รอดอ่ะ
บอกแล้วว่ายางมันใหญ่ไป
อุ้ยเฮ้ย มันได้เว้ย
ขอผ้าเช็ดพื้นพื้นเปียก
ประเด็นคือหน้าผมครับประเด็นคือ
เวลาเป่าหลบก็หลบเพื่อนนิดนึงนะคะ
เฮ้ย หลบเตรียมหลบแป๊บนะ
นายออกจากทีมเราไป
ว้าว
นายออกจากแก๊งเราไปเลย
มีรักตุกอะ
เรียกได้ว่า all kill นะคะ
คิวมาก
ตั้งแต่ต้นเกมไม่ขยับเลยจน
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ไปค่ะ
ขยับทีเดียวก็คืออ่ะตายเลย
เกลียดแล้วเกลียดการทับด้วยนะ นิดเดียวอ่ะ แบบ 0.1 มิล
เออ
เกิดมาพร้อม challenge จริงๆนะ
เนี่ยบอกแล้วญี่ปุ่นเขามีการละเล่นแบบนี้พี่แก้ว
เขาให้เล่น
เพราะว่าลินนะฝึกมาจากการเป่ายางรถยนต์มาก่อน
เป่ายางรถยนต์
เขาให้เล่น2ใน3ต้องมีอีกคู่หนึ่งถ้าอีกคู่หนึ่ง
อ่ะต้องมีอีกสองอ่ะ
ชนะ อีกถ้าคนหนึ่งถ้าฝั่งนี้ชนะ
ชนะรอบนี้พี่ไม่ต้องเล่น
พี่แก้วฟังตาหวาน
ไม่ถ้าเกิดฝั่งพี่แก้วชนะ อีกคนหนึ่งชนะคือชนะเลยถ้าเกิดฝั่งหนูชนะ คนสุดท้ายต้องมาเล่น
อ่ะเพราะว่าเป้ถ้าเป้ชนะพี่ไม่ต้องเล่น
งั้นเดี๋ยวหนูแพ้แล้วกัน
แล้วใครจะเล่นแล้วเหลือเรา
ชนะเถอะเป้พี่ว่าละ เอาเลยเป้สู้ๆเป้
1 2 3เริ่ม อ่ะฝั่งเป้ก่อนพอเมื่อกี้ฝั่งเป้ชนะ
เอาเลย
โอ้ตื่นเต้นอ่ะ
เป่าเหอะเป่าเป่าไปเถอะ เป่าเลย
เก่งไปด้วยแล้วเนี่ย
ไม่ประเด็นไก่ไม่พอกินมาด้วย ข้าถึงบอกให้เอ็กใส่แว่นไว้
หน้ามาเนยแบบ หน้ามาเหินเลย
ก็คือเป้าหมายการเป่าเมื่อกี้ก็คืออย่างนี้
อันนี้คือผลพลอยได้
ใช่
ยังไม่
ยัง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 
เอาไงดีเนี่ยยังไม่ทับ
เป้ต้องแค่สะกิดแบบ
เป้เอ็กต้องเบาที่สุดนะ
หมุนโต๊ะได้ปะ
เองเอามาหยุด
ไม่
เฮ้ยที่จริงแล้วมันอย่างนี้แล้ว
ไม่ไอ้เอายัง
ไม่อยู่อย่างนี้มันอยู่ข้าง
พี่แก้วจะได้เล่นไง
ไม่อยากเล่น
เอาเพื่อนเนย
เนย
เนยไปสกัดกลิ่นแล้ว
ปูเป้สู้สู้
มันยากนะเว้ย
โอ้ยปูเป้ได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 ้
โอ้ยมันทับแล้วยังไม่ทับมันยังไม่ทับมันแค่เกยกันมันยังไม่ทับ
เฮ้ยมันต้องทับแบบเมื่อกี้เว้ย
มันต้องทับแบบ
แล้วอันนี้มันก็สูงกว่าแล้วนะเดียว
ไม่เรียกว่าทับ ยังไม่ทับ ไม่ทับ
กว่าแล้วเนี่ย
นุ้ยเป่าเลยนุ้ยเป่า เกินแล้วเกิน
อ้าว
ไอ้มันทับแล้ว
อ้าว
อ้าวสีเหลืองชนะจ้ะ
ไหนๆก็เหลืออีกคู่แล้วเอาอีกคู่
เอาคู่นี้เสมอแล้วกันเอากันเอาตรง
โอ๊ยไม่ไกลไม่กระดิกเลย โอ้ my god so sorry
เนี่ยเขาเรียกว่ากระบังลมไอ้เขาเรียกกระบังลมเนี่ยร้องเพลงเก่งไง
นี่ใช่
สายร้องมาแล้วนะกระบังลม
โอ้
อีกนิดเดียว
ใจลึกๆไปหน่อยใจลึก
พี่แก้วอีกนิดเดีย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 วเป่าเลย
ไม่แก้วโอ้ โอมจงเสกคาถามา
เอ๊ะอันนี้ก็ชนะเหรออ้าวไม่อ่ะเอ๊ะ เย้อันนี้ก็ชนะ
ประเด็นคือฝ่ายตัวเองด้วยนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันก็เป็นอย่างเงี้ยไงก็แปลว่าเมื่อกี้ของพี่เป็นอย่าง
อ่ะก็ได้มาหรือเปล่าก็ได้
อ่ะไปเลยไปเลย
อ่า
ๆเดี๋ยวแล้วตอนนี้ฝั่งไหนนำตอนเนี้ย
ขอ mini heart ด้วยค่ะเล็กๆก็พอ
ได้
mini heart
มาเลยพี่แก้ว
พี่คนแรกเลยเหรอคะ
mini heart เล็ก
ใช่ค่ะ
ด้วยความรักจากตาหวานที่มีให้พี่
ด้วยความรัก ที่มีให้พี่แก้วเอาตรงไหนดี
โอ้
ๆนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
เฮ้ยพี่แก้วดิไง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวเองนิดเดียว
อันนิดเดียวนิดเดียวนี่ไงพี่ออกแล้ว
แต่เปื้อนผมไปแล้วนะ
แต่เพื่อนผมไปแล้ว
ออกแล้วนี่นิดเดียว
เก็บไว้กินเก็บไว้กิน
หอม
มาพี่เป้เอาหน่อยดิ
ตอนแรกพี่สตาร์บอกว่าให้เป็น3นิ้วมืออย่างงี้ค่ะแล้วก็ป้ายไป
เป้เอาเป็นลายทหารไงเป้
ฮะ
แต่หอมนะ
ทหารเอาทหารก็ได้
เอาข้างไหนข้างนี้ใส่ถุงไหน
เอาข้างนี้ข้างนี้
เฮ้ยเธอข้างเดียวเองเหรอเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนลงโทษนะ
เออ
ไอพี่ลีนาเยอะๆเลยเขาจะได้เขาเป็น
ไม่เคยแล้ว
เคยแล้ว
เคยแล้วโอ้
เย็นมาก
พี่ลีนารู้จักน้ำอบไหมคะน้ำอบ
เออใช่มันเย็นมันเย็น
ไม่รู้จักเหรอ
แต่ว่ากลิ่นดีเหมือนกันนะคะ
ไม่
แต่ว่ากลิ่น
น้ำอบ
อ้าวน้ำอบอบ
หอมนะ
อ๋อก็คือต้องเพื่อนทั้ง3คนทำเราค่ะไม่ใช่ตาหวานคนเดียว
ฮะเอ้า ไม่ใช่คนเดียวเหรอ
อ้าว
ก็ฉันก็เลยคิดว่าแบบเอ๊ะทำไมตาหวานมันป้ายน้อย
เอาเหรอ
เออ
จังเปล่ามันส่งต่อให้เพื่อน
อ๋อ
ได้ฮะ
เส้นนั้นน่าจะเยอะ
เอาล่ะคนนี้แหละ
เยอะที่สุด
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แก้คนสุดท้ายด้วย
ว่าเยอะ
โอ้โหคุณโอ๋ง
ออน
ใจร้ายอ่ะ
เห็นแก่เข็มขัดเส้นนั้นก็ยังดี
อันนี้อะไร เอ้ยเป็น
พี่แก้วมีทิชชู่ข้างหลังไหมคะ
น่ารัก
ทำเลยปะ
เป็นแมว
นั่นแหละ เอาออกไปแล้ว
มันเย็นนะมันเย็นเย็นเหมือนกันนะ
ขอแบบน่ารักบ้างได้เปล่า
ได้คุณอยากได้หนวดแมวไหมล่ะ
เอาจมูกอย่างเดียวได้ป่ะ
เอาจมูกเหรอ
นิดเดียวเองพี่แก้วทำให้พี่แก้ว
เออนิดเดียวพี่แก้วนิดเดียวมากเลยจมูก
อ่ะจมูกอย่างเดียวได้มา
ได้เลย
ไม่นิดนะอันเนี้ยโอ้โหทั่วจมูกเลย
เหมือนจะมาตัวเรียนเลย
เหมือนมาร์คสิวเซียน เหมือนมาร์คสิวเซียนอะ
เดี๋ยว
ไม่ก็เดี๋ยวมาขุนเซียนให้ไง
เพื่อน
เอาจมูกนิดเดียวได้ไหมได้เลย
แบบ
วนเชีย
อุตส่าห์พูดแบบ
เอาอีกข้างอีกข้าง
แก้วเฮ้ยพี่แก้วต้องเป็นเจ้าแม่กวนอิมแล้วแหละ นิดเดียวเองเห็นไหมนิดเดียว
เหมือนมาบวงสรวงอะไรทุกอย่าง
มา บวงสรวงมาบวงสรวงอะ
อ้าวหิวยังมีเนยอีก
น่ากลัว
เนย
น่ากลัว
น่ากลัว หนูน่ากลัว
เนยน่ากลัวที่สุดค่ะ
โอ้ ไม่อยากทำเพื่อนเลยอ่ะ
จริงเหรอ
สีหน้านี่คือแบบหัวเราะแล้วฮะแบบ อะไรนะเนย5 นิ้วเหรอะคะ
สองนิ้วพอ
สองนิ้วพอสองนิ้วพอ
ห้านิ้วเหรอ
เนยถ้านิ้วมือยาวไปนิ้วเท้ากัน
5 นิ้วนี่บา
เยอะ
เอาตรงไหนดีคะหน้าผากไหมหรือตรงหน้าผากจะได้แอบแอบไว้ได้ไม่เห็นชัด
โอ้เปิดเถอะแล้ว
เอาตรงนี้ไม่เข้ากัน
อ้าวพอแล้ว
พอแล้ว เอาพอแล้ว
เป้มังซิลเซียนอีกเปล่า
เฮ้ย3 นิ้ว
จำนิ้วไม่ได้คน คนมาเลยคนอย่างเงี้ย
นี่เพื่อนไง
รักไหม แม่ที่ตอนนั้นให้เพื่อนนะ
เพื่อนนี่เพื่อนไง
โอ้เอาผม
อ่ะน้องเป้น้องเป้เราน้องเป้
น้องเป้ให้พี่เนยหน่อยน้องเป้
น่ารัก
เอาอีกข้าง
ไม่เป็นไร ไม่ชอบ
แก้วพี่แก้ว
พี่แก้ว
แก้มอีกข้างนึงยังเหลืออยู่
เนยเป็น5 นิ้วแล้วอันนี้พอมาถึงพี่
เฮ้ยเป็นจุดไหนเนี่ย
ได้
มีคนเสนอไอเดียด้วย นักวิจารณ์
เป็นนักวิจารณ์ศิลปะ
เนอะ
เอาอีกข้างนึงเนาะจะได้
แต่ว่าข้าววันนี้ที่จะเลี้ยงก็หายกันไปเลย
โอ้ my god
ล้อเล่นเนยเกมก็คือเกมเนยพี่เข้าใจ
อ่ะแล้วก็โอเคหัวใจ มือสั่น
ได้มือสั่นมือคือแบบ เนยมือสั่น
เอายังไงได้หัวใจยังไง
มันไม่เห็นหัวใจเลยเพื่อน
มันไม่เห็นหัวใจเลย
ใหญ่ๆเท่าความรักที่เนยไม่ให้พี่แก้วสิ
อ่ะเอาปีกมาด้วยหัวใจมีปีกด้วยมา
เอาหมดนี้เลยไหมคะ
เอามาวงแหวนด้วยเอาวงแหวนบนหัวใจ
แก้วเดี๋ยวเราไม่ได้กินข้าวด้วยกัน
เนยมือสั่นจริงๆอะแบบ
ไม่คือเคยเล่นเกมกับพี่แก้ว
อ่ะ
อ่ะใช่ใช่
ใช่เคยเล่นเกมกับพี่แก้ว
แบบนี้เลย เหตุการณ์ซ้ำซ้อนมากแบบว่า
ใช่แต่งหน้าอย่างนี้เลย
เธอก็แต่งให้ฉันแบบนี้นี่แหละ
ใช่แล้วก็เล่นมันไปหน่อย เกิดเหตุตอนที่หลังน้ำตาแทบไหล
และตอนนี้นะคะมี
มีสายมา
phone in เข้ามาค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนนี้เพียงก่อนเขาไม่ได้ยินเหมือนกันฮัลโหล
นะคะ
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวอันนี้คือรับแล้วเหรอหรืออะไร
อัน นี้อยู่ในตู้แล้วนะจ๊ะ
แล้วทำไมตัวไม่มาเจ้
เริ่มยังอ่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
อ๋อได้ยินค่ะ
แต่ข้างนอกอ่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินเสียงกรีดร้องจากข้างนอกมาเยอะมากเลยค่ะดังมากค่ะ
ข้างนอกหยุดกรี๊ดแป๊บนะคะ
ลำโพงอยู่นี่ปะ
ใช่ใช่
มันดังกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ
อยู่ไหนไม่รู้จ้ะ
เฮ้ยเราต้องปิดเดี๋ยวเขาเห็นชื่อ
นี่ไงสุดแล้ว
พูดเลยพูดเลย
พูดเลย
ฮัลโหล
ดังแล้วเสียงดังแล้ว
ดังมากตอนนี้ออกตู้ปลาแล้วนะคะ
อ๋อค่ะยินดีด้วยค่ะ
ยินดี
ยินดีทำไม
อ้าว
ยินดีกับใครล่ะคะที่คุณโทรมาคุณมีจุดประสงค์อะไรคะ
โทรมาเฉยๆค่ะทักทายเพื่อนฝูงค่ะ
อ๋อโทรมาเฉยๆคนที่พูดนี่
เข้าเรื่องเถอะค่ะ
เข้าเรื่องค่ะตัวไม่มาแต่ส่งเสียงมาวิวมีเรื่องอะไรไม่ทราบค่ะคุณสาว
เข้าเรื่อง
เขาบอกว่ามีอยากแบบเออเขาบอกว่าอยากให้มา happy birthday ใครบางคน
เอ๊ะ ทำเป็นพูดเมื่อวานก็ให้สาระแหน่กินอยู่ ฮัลโหล
ได้ยินที่เนยพูดไหมจ๊ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเนยBNK48ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งBNK48 ค่ะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
ค่ะ
มีอะไรจะพูดอีกไหมคะ
โอ้ยแต่เมื่อวานก็ happy birthday ไปแล้วว่าใน IG อ่ะ
เออใช่เมื่อวานค่ะ แน่จริงเดินถือเค้กเข้ามาเด
เนย
คือทุกคนเหลียวหลังแล้วนะเดี๋ยวก่อนทุกคนนี่คือมองอย่าเลยนะว่าจะมาหรือเปล่า
ก็คือเพื่อน ถือไปจากรังสิตตอนเนี้ยนะ อยู่รอปะล่ะ
อะไรอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เพื่อนต้องถือจากรังสิตไปตอนเนี้ยทุกคนอยู่รอได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ก็ไปถึงประมาณตี 2นะคะ
อ่า
แล้วไงต่อคะคุณจะโทรมาแค่นี้เองเหรอคะ
ง่ายนะคะ
ก็เรามา happy birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอบคุณฮะ เจริญเจริญฮะ
ค่ะ การงานราบรื่นนะคะได้รับโอกาสเยอะๆเพราะเองอะเก่งอยู่แล้วเข้าใจไหมไม่ต้องคิดมาก
ค่ะ เอ๊ะ โอ้โห สาธุ
นั่นแหละแล้วก็ขอให้ได้รับความรักมากมาย
เกลียด เกลียด
อ่า
จากแฟนๆทุกคนที่พร้อมส่งให้อะไรอย่างนี้
ค่ะ
เอ อจากเบบี้อบก็ขอให้เติบโตเป็นอบที่ยิ่งใหญ่เป็นพญาอบ
เออ โอ้โห
ที่ อุดม <laughs> ที่อุดมสมบูรณ์แข็งแรง
พี่อุดมสมบูรณ์ โอเคขอบคุณมาก
จ้ะ
จ้า
จ้ะ
จ้า
รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
จ้า
จ้ะ
โอ้
โอ๊ยสายตัดไปแล้วนะ
ย
ค่ะ
นี่สินะที่ทุกคนรอคอยลอยคอ
อะไรนะคะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ สัญญาณไม่ค่อยดี
มีคนเอาหัวเคกกระจกแล้วตอนนี้
มีคนเอาหัวเคกระจกแล้วแก
โอเค โอเค ไว้เจอกันทุกๆคนนะจ๊ะ
โอเคไว้เจอกันบ๊ายบายอ่ะทุกคนทักทายหน่อยฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
โอ้ยโบกมือพัดกันใหญ่เลยค่ะร้อนค่ะร้อนค่ะโอ้ยร้อนเป็นแถวเลย
โอเค โอ้ตายแล้ว โอ้พอดีว่าเอ็มโพเทียนี่ปิดแอร์หรือเปล่าคะทำไมแถวนี้ทุกคนร้อนจังเลย
หน้ามืดไปหมดแล้วนะคะมืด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 
ก็ดีค่ะกลับมาแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ
เย้
Happy birthday นี่ไงเค้ก
Happy birthday อุ้ยน่ารักจัง
น่ารัก ได้กินที่นี่เลยได้เปล่า
กินที่นี่เลยมา
นี่ไงถือเลยคุณมาลุกขึ้นมา ได้ยินเสียงระฆังหลังเลิกเรียนส่งเสียงบอกยังไม่ให้รู้ดอกปิดสองตาเธอไว้อะ
Happy birthday
บ๊ายบาย
น่ากิน
ด้วยหัวใจที่เต้นรัวๆถ้าฉันก็จะไม่บอกด้วยท่าทางเธอเริ่มกลัวปล่อยให้เธอนั้นงงไม่พูดอะไร เพื่อนๆทุกคนมารวมตัวที่นี่ด้วยกันแอบไว้และที่สำคัญทุกอย่างเป็นความลับ เอาเพียงเวลาก็ที่ปิดตาได้เลยแล้วกัน ใช่แล้วและนี่คือเพลงการของเราเท่านั้นหนึ่งพูดเลยนะพร้อมกัน 3 2 1 go Happy Happy birthday นี่ไงเค้กของเธอปักเทียนวันเกิด นึกวันที่ต้องการอธิษฐานแล้วก็ค่อยเป่ามาฉลองกันนะพวกเราและนี่คือปาร์ตี้